สิบสอง ความเชื่อเกี่ยวกับงานศพสำหรับคนที่เตรียมตัวจะไปร่วมงาน งานศพเป็นพิธีที่จัดขึ้นเนื่องจากมีผู้เสียชีวิต ประเพณีเกี่ยวกับงานศพนั้นมีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมความเชื่อ ศาสนาที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของในแต่ละท้องถิ่น ดังนั้นการจะไปร่วมงานศพจึงเกิดเรื่องของความเชื่ออันหลากหลาย และเราได้รวบรวมความเชื่อเกี่ยวกับงานศพสำหรับใครที่จะไปร่วมงานศพ หนึ่ง พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ โดยมีความเชื่อว่ากิ่งทับทิมสามารถช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ติดตามหลังจากกลับมาจากงานศพ นอกจากนี้ยังสามารถใช้กิ่งมะนาวที่มีใบบนกิ่งเจ็ดใบทดแทนได้ เพราะเชื่อว่ากิ่งมะนาวจะช่วยให้มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับ สอง ล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ด้วยใบทับทิม หลังจากงานศพเพื่อป้องกันไม่ให้เห็นสิ่งชั่วร้ายตามมา มีความเชื่อว่าการล้างหน้าด้วยน้ำแช่ใบทับทิมสามารถช่วยได้ สาม ผู้ตั้งครรภ์และเด็กอ่อนงดไปร่วมงานศพเพื่อป้องกันไม่ให้เห็นสิ่งชั่วร้ายติดตามตัว สี่ ห้ามชวนใครกลับบ้านพร้อมกันภายในงานศพไม่ควรเอ่ยปากชักชวนใครหรือเอ่ยชื่อคนที่จะไปขออยู่ด้วย เนื่องจากเชื่อกันว่าวิญญาณหรือผีอาจจะตามมา ห้า หญิงตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดที่เสื้อหรือชุดคลุมเมื่อไปร่วมงาน มีความเชื่อว่าเข็มกลัดสามารถป้องกันสิ่งลี้ลับและสิ่งไม่ดีเข้ามาทำอันตรายลูกในท้อง หก อย่ามองลอดใต้หว่างขา พอเชื่อว่าจะเห็นคนตายหรือวิญญาณเร่ร่อน เจ็ด อย่าเอ่ยปากชื่นชมว่างานสวยหรือหรีดสวย เนื่องจากเชื่อกันว่าถ้าเอ่ยปากชมเราจะต้องไปร่วมงานศพของคนที่รู้จักอีกอย่างต่อเนื่อง แปด อย่าส่งดอกไม้จันทร์ให้กัน เพราะเชื่อว่าเป็นการยื่นความตายให้กัน เก้า คนป่วยหรือปีชงไม่ควรไปร่วมงาน เนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เชื่อกันว่าร่างกายอ่อนแอ สิ่งลี้ลับอาจเข้ามาทำร้ายได้ง่าย สิบ หากร่างกายมีบาดแผลห้ามไปงานศพ เป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมา หากมีบาดแผลจะยิ่งทำให้แผลเน่าเปื่อยหรือหายช้า แต่หากเลี่ยงไม่ได้อาจพกหนามมะกรูดหรือหนามเฟื่องฟ้าไปด้วย สิบเอ็ด เลี่ยงการทานอาหารในงานศพ โดยเฉพาะคนป่วยไม่ควรรับประทานอาหารในงานศพ เพราะเชื่อกันว่าสิ่งไม่ดีอาจเข้ามาในร่างกายผ่านทางอาหารและเครื่องดื่มได้ สิบสอง พกมีดติดตัวไปงานศพ อาจเป็นความเชื่อที่ดูน่ากลัว แต่การพกมีดนั้น ตามความเชื่อ คือเพื่อแก้เคล็ด เพราะมีดช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดี สิ่งอัปมงคลต่างๆได้ เนื่องจากเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยสามสิ่งที่ห้ามทำในวันพระจันทร์เต็มดวง ในทุกๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน จะมีค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งก็คือที่เราจะเห็นพระจันทร์ดวงโตสุกสว่าง ในทางโหราศาสตร์ จะถือว่าวันพระจันทร์เต็มดวงนั้น มีพลังดึงดูดจากดวงจันทร์ ซึ่งคนส่วนใหญ่ มักขอพรจากดวงจันทร์กันในวันที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งในวันพระจันทร์เต็มดวงนั้น มีสิ่งต้องห้ามที่ไม่แนะนำอยู่สามอย่าง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ เนื่องจากในวันพระจันทร์เต็มดวงนั้น จะมีพลังงานมากมายพุ่งออกมาจากดวงจันทร์ บางคนอาจคิดว่าเหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ในทางกลับกันแล้ว ในเมื่อพลังงานมากมายนั้น คุณควรมีการวางแผน และการคิดให้รอบคอบ จะทำอะไร เพราะในบางครั้ง หากเราไฟแรงมากจนเกินไป อาจทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ สอง อย่าทำอะไรเกินกำลัง เมื่อพูดถึงอารมณ์ของเราในวันพระจันทร์เต็มดวงนั้น หลายคนอาจจะคิดว่าไฟแรง แต่ในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คุณจะทำหรือแสดงออกอะไรจนมากเกินไป เนื่องจากนั้นจะทำให้ทุกอย่างที่คุณพบเจอมีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นแนะนำให้ควบคุมทั้งอารมณ์และคำพูด สาม ชะลอการตัดสินใจ หากจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรอย่างเร่งด่วนในวันพระจันทร์เต็มดวง ควรใช้ความระมัดระวัง และไตร่ตรองเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากพลังงานที่แรงกล้า ในวันพระจันทร์เต็มดวงนั้น อาจทำให้คุณใช้อารมณ์อย่างรุนแรงในการตัดสินใจ และทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้